ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ I-TONG STUDIO วันนี้นะครับผม เราสมัคร อ่า shopee นะครับ สมัครใหม่ ก็ไปดูกันครับว่าโปรหนึ่งบาทที่กำลังฮือฮาในกลุ่มนักตกปลาเนี่ยนะครับผม จะเป็นยังไง เราจะได้อะไร และผมจะซื้ออะไรนะครับผมไปติดตามครับผม ครับ เริ่มแล้วนะครับผม เราก็พิมพ์เลย นั่น เปลี่ยนใหม่ครับ โอ้มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ มีทั้งเหยื่อปลอมนะครับ โอ้นะครับ เหยื่อปลอมของหลายๆค่ายนะครับ มีทั้งรอกนะครับผม เหยื่อปลอม กบกระโดดด้วยนะครับ อันนี้นะครับน่าสนใจครับ พวก gripper สาย พี อี เดี๋ยวเป็นเลือกดูก่อนเดี๋ยวเราจะดูก่อนนะครับว่า เราจะเอา ไอ้นั่น เอาสินค้าอะไรนะครับ เอาอันนี้ก็น่าสนใจนะครับผม โอ้เหยื่อปลอมหนึ่ง เหยื่อปลอมนี่ส่วนมากจะเป็นหนึ่งซื้อหนึ่ง ซื้อหนึ่งหนึ่งบาทนี่จะเป็นสอง สองชิ้นนะครับผมส่วนมากนะครับ โอ้มีรองเท้าก็มีครับ ก็โอ้คันยิงหลิวก็มีนะครับผมโอ้เยอะเยอะเลยนะครับค่อนข้างเยอะ กล่องอุปกรณ์ตกปลานี่ก็กล่องอเนกประสงค์ก็มีนะครับ เหยื่อยาง โอ้เยอะหลายอย่างเลยนะครับไดร์เป่าผม นะครับผมรอกอีกแล้ว รอกผมก็สนใจอยู่นะครับ จะเอาอะไรดี อันนี้ครีมบวก gripper นะครับผม โอ้หนึ่งบาท มันมีหลายๆร้านนะครับที่ ให้เลือก มีน้ำยาทำกบยางด้วยนะครับผม โอ้ค่อนข้างเยอะนะครับถุงมือก็มีครับหนึ่งบาท มีหลายหลากนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นเหยื่อนะครับ เพียบเลยนะครับ เยอะมาก เดี๋ยวครับศึกษาก่อน <laughs> ผมตัดสินใจแล้ว นะครับ ผมจะเลือกชุดนี้ดีกว่า อ่า ครับผมตัดสินใจแล้วครับ ผมจะเลือกชุดนี้นะครับกล่องสุ่ม ดีกว่านะครับว่า นี่นะครับ กล่องสุ่มอเนกประสงค์ มันก็จะมีนะครับ อ่าที่ใส่เหยื่อปลอมนะครับ gripper ครีม นะครับ สาย เอ็น สาย พี อี นะครับกล่อง อะไรก็ได้นะครับไปดูดีครับว่ามันเป็นยังไง มีโอกาสได้นะครับกล่อง กล่องของแบโซนนะครับ กระเป๋าใส่อุปกรณ์ตกปลานะครับ ชาโด gripper มอนเตอร์ สายเอ็นนะครับ ติ๊กมา ทุ่นด้วย ฮะ <laughs> เอาละครับ อืมน่าสนใจครับอันนี้ เป็นกล่องสุ่มนะครับ โอเคครับ ตกลงนะครับ ผมจะเลือกชุดนี้นะครับผมเป็นกล่องสุ่มอุปกรณ์ตกปลาไปลุ้นกันครับว่า เราจะได้อะไรด้วยครับผมไปครับ ครับ เราก็ได้ทำการนี่นะครับ เราเลือกนะครับกล่องสุ่มชุดตกปลาแล้วนะครับ นี่ สั่ง มับ สรุปนะครับเราก็จะ เอ่อ โปรลูกค้าใหม่นะครับหนึ่งบาทนะครับผม แล้วก็จะมีค่าส่งนะครับ ฟรีค่าส่ง เอค่าส่ง อีกหนึ่งอันนะครับรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับที่เราจะต้องจ่าย หกบาท นะครับผมสั่งสินค้าเรียบร้อยแล้วเราไปดูกันครับว่า สินค้า เราจะได้ อะไรครับเดี๋ยวนะครับถ้าเกิดของมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะ มาถ่าย รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับผม ครับ มาแล้วของที่เราสั่งนะฮะ กล่องสุ่ม ไม่รู้เป็นอะไร มีน้ำหนักอยู่เหมือนกันนะ แต่ลองดูนะครับ เราก็จะเราสั่งเนี่ย ใช้เวลาประมาณ สามวัน นะครับของก็มาพอดี <laughs> ไม่ต้องลุ้น <laughs> ได้ผ้าบัฟหนึ่งอัน แล้วก็ครีมนะครับ เอาไว้ปลดเหยื่อ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ พอแต่เพียงเท่านี้นะครับผม พบกับผมนะครับ I-TONG STUDIO ได้ใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย